สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเมาส์มอยพูดคุยกันถึงเรื่องแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อย่าลืมถ้าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดแชร์ กดแบ่งปัน กดแชร์ กดแบ่งปันย้ำเลยนะ ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนได้มาเห็นแนวทางการเสี่ยงโชคนี้ จะได้มีเวลาไปซื้อนะในวันที่ สิบหก ก็ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้วันที่ สิบสาม ใครเดินทางเผื่อผ่านปั๊มน้ำมันซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะ เริ่มกันเลยที่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนจะสองตัวท้าย สามตัวท้าย เลือกเอาอย่าคิดเยอะนะย้ำนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน สองตัวท้าย สามตัวท้ายซื้อได้เลย วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน โดยเฉพาะวันเริ่มต้นการทำงานรหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศได้หมดนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตัวเราเองหรือของคนใกล้ตัว หรือคนที่เรารู้สึกเรารู้จักเนี่ย ซื้อเลขอย่างเช่น ยอดค่ารักษาพยาบาลบัตรคิวที่เขาไปรอพบหมอก็ได้นะคะ วันพุธให้ซื้อเลขผลรวมเบอร์มือถือของตัวเองนะจ๊ะ วันนี้ผลรวมของเบอร์มือถือตัวเองก็จะให้โชคจ้า วันพฤหัสให้ซื้อเลขการทำบุญเห็นไพ่ไหม เป็นไพ่สัจธรรมไพ่พระ ซื้อเลขการทำบุญเลขกฐิน เลขพระป่า เลขทำบุญลงศพ หรืออะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ เดินทางไปทำบุญต่างจังหวัดเนี้ยก็ลองดูแบงค์ที่เราหยอดลงไปมีเลขอะไรซื้อเลขนั้น วันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานนะคะ วันนี้การทำงานจะให้โชคใช้ลาภเช่นกัน ถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ให้ซื้อเลขบัญชีเงินฝาก ถ้าใครทำงานออฟฟิศนะ ให้ซื้อเลขเป็นพวกวันเริ่มต้นการทำงานรหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศแทนได้เลย ส่วนวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทมิตรสหายคนใกล้ตัวเขาจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันให้ด้วย คลิปนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ